ชื่อน้องอะไรคะ ตอบลุงหน่อย
วันนี้เรามาเดินเที่ยว งานโยนบัวเป็นงานรับบัว วัดบางพลีใหญ่ใน ตอนนี้น่าจะประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับ คนยังเยอะ
ได้ยินรอบวัดเลยนะลูกมาเร็ว เออ โอ้ เขินเลย หนึ่งกองหนึ่งร้อยบาทเหลือกฐินอยู่อีกหนึ่งน้องรับค่ะรับด้วยค่ะรับด้วยค่ะ กฐินพระราชทาน ขอสักกองกองละหนึ่งร้อยบาท พุทธาโภ
แล้วไหนคนเยอะ
คาก็ขอให้ลาภมาเงินดี ธัมโมโภคาก็ขอให้ลาภมาเงินดี สังโฆโภคาก็ขอให้ลาภมาเงินดี เงินทองไหลมานะชาลิติ เงินทองไหลมานะชาลิติ สุขโตเฮงเฮงรวย
คนเดินเยอะครับคนเดินเยอะ
ใครจะไปชมหลวงพ่อลอยน้ำอยู่ที่คลองสำโรงนะครับ จะมีเรือบุพชาตินะ
เจเบียร์
ตกแต่งอย่างสวยงามเลย ตอนนี้จอดรออยู่ที่บริเวณคลองสำโรงหน้าวัด
ปลาหมึกชุบแป้งทอด
หลวงพ่อโต ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ล่องลอยน้ำมา ประดิษฐานอยู่บนเรือ ให้ญาติโยมได้กราบไหว้บูชาและก็ปิดทองท่าน หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ล่องลอยน้ำมา เรียนเชิญเรียนเชิญไปที่คลองสำโรงหน้าวัด จะได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับเจือยแจ้วมาแต่ไกลเลย ว่าเรียนเชิญปิดทองหลวงพ่อโต นะครับ ลอยน้ำหลวงพ่อโตลอยน้ำหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์ล่องลอยน้ำมา
คนเยอะมาก
ไปปิดทององค์ท่านจะปิดทองตรองดูเถิดเกิดราศี ตรองให้ดีแล้วก็จึงติดให้แน่นหนาว่าแผ่นที่หนึ่งคงติดที่พระตา
เยอะ
พระท่านว่าเลือดล้นมงคลดีแผ่นที่สองติดที่พระโอษฐ์โปรดให้คิด
นี่ไง ปังเวอร์
เป็นนิมิตพูดจาสง่าสี
นี่
คนชื่นชมมัทรสบทวลี ขอบ่งชี้บอกท่านไม่ผันแปร แผ่นที่สามให้ปิดที่อุระพระ
ปังเวอร์
ท่านอย่าเลยละปิดได้ตามกระแส และท่านจะ